สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับจะพาไปเก็บเครื่องประดับนะครับสำหรับสายเมจเนี่ยก็เป็นเครื่องประดับที่น่าสนใจเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับจากยอด ผาหุบเขาซากโบราณสถานนะครับ วิ่งตรงมาเลยนะฮะ เดี๋ยวตรงด้านนี้จะผ่านเอ่อเหมือนเหมือนเป็นเป็น mini boss ของ map นะครับ ที่เป็นหัวกะโหลกฮะถ้าใครใครที่ทำ เอ่อเก็บรากมรณะแล้วนะครับ ก็จะเจอตัวหัวกะโหลกตัวใหญ่เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถจัดการได้นะ อืมผมผมลองแล้ว ก็ก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากครับ แค่ยิงแรงเฉยๆแต่ฟันมันก็ตายไวตัวตัวเมื่อสักครู่นี้นะอ่าเราวิ่งต่อไปครับ เราไปทำเป้าหมายหลักภารกิจหลักของเราก่อนอ่า มาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ให้วิ่งมาทางด้านนี้ อ่าจะอยู่ที่ ซากโบราณสถานตรงด้านนี้นะครับ ทีนี้มันจะมีค้างคาวครับ เวลาเราเข้าไปคุย quest เนี่ยมันจะเข้ามากวนเราให้กำจัดมันก่อนนะครับ ผมน็อกเพราะค้างคาวนะครับ ตีหนักมากครับ แล้วก็กวนมากเลยอ่าจัดการเรียบร้อยครับ วิ่งเข้าไปด้านในเลย วิ่งเข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องขี่ม้าก็ได้ครับ วิ่งไปนิดเดียวก็ถึงแล้ว ทีนี้นะครับให้ คุณผู้ชมเนี่ยที่มี ตัวแมงกะพรุนน้อยอยู่แล้วนะครับ ให้เรียกแมงกะพรุนน้อยออกมาคุยกับ แมงกะพรุนอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่าก็จะมีคำพูดขึ้นมานะครับ ก็จะปลดปลดผนึกให้เรานะครับ ให้เราลงไปเอาของได้ครับ อ่าได้ท่ามาด้วยนะฮะ เดี๋ยวลองท่านิดนึงครับท่าค่อนข้างฟุ้งฟริ้งเลยนะฮะ เดี๋ยวนะหาแป๊บหนึ่ง เอออยู่ไหนหนอ เออ เดี๋ยวนะ หาไม่เจอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเจอแล้วครับ อ่า เอ้ากดผิดเอ้า นี่ครับฟุ้งฟริ้งมากเลย <laughs> ครับ ก็ โอเคครับเราลงไปข้างล่างดีกว่า วิดีโอมืดนิดนึงนะครับไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมเห็นชัดไหมนะครับยังไงก็คอมเมนต์กันมานะ นี่ครับ ก็จะได้เรียบร้อยครับคมดาบหินจรัสแรกเริ่มนะครับตัวนี้ ก็จะ เป็นเครื่องรางที่ลดพลังชีวิตเรานะครับแต่ว่าก็จะลดปริมาณการใช้ เอฟ พี นะครับหรือค่าพลังสีฟ้านี่แหละ ลดพลังชีวิตสูงสุดนะครับ ใช้ เอฟ พี น้อยลงนะครับสำหรับสายเวทเนี่ยน่าจะชอบเลยล่ะเพราะว่าสายเวทไม่ค่อยโดนโจมตีอยู่แล้วล่ะ มั้ง <laughs> มั้งนะ ครับ อ่าเปิดไฟให้นิดนึงครับลองดู ว่าชัดไหม <laughs> จะเปิดทำไมตอนเนี้ย ก็คลิปนี้สั้นๆครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ